สวัสดีค่ะ วันนี้นะก็จะมาบอกเล่านะคะ เกี่ยวกับ ระยะเวลาในการปักริบบิ้นชาลีนะคะว่า อย่าไปแบบดราม่าค่ะว่าทำไมริบบิ้นชาลี ปักพร้อมกันแต่โตไม่พร้อมกันนะคะ นี่เลยนะคะ จะให้ดูนะคะ คือถ้าปักก็อย่าไปซีเรียสมันค่ะ เพราะว่า เขาจะโตไม่เท่ากันจริงๆ เพราะว่าบางทีเราเลือกกิ่งนะคะ กิ่งที่เขาเรียกว่าสมบูรณ์ต่างกันในหนึ่งกระถางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างอันนี้ ให้เทียบนะคะ ปักวันที่ 14 เหมือนกันเห็นไหมคะ แต่อันเนี้ย โตช้ากว่า ยืดช้ากว่า เห็นไหมคะ แต่กับอันเนี้ย กระถางนี้ 14 เหมือนกัน แต่นางฟูเยอะกว่า เห็นไหมคะ ความยืด ยืดเยอะกว่า แล้วก็ฟูเยอะกว่า กับนะคะ ด่างชมพู ด่างชมพูนี่หนักเข้าไปอีกนะคะ คือปักตั้งแต่วันที่ 6 เดือน 1 นะคะ ดูสิ แค่นางกระเถิบโตขึ้นมานิดนึงไม่เน่านี่คือก็ดีใจแล้วนะคะ แต่คิดว่านางต้องรอดนะคะ อันนี้กระถางนี้ต้องรอดแน่ๆนะคะ เพราะว่าไม่เจอเน่า แต่นางจะโตช้านะคะ นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนปักริบบิ้นชาลี คนปลูกริบบิ้นชาลีนะคะ ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องหมดกำลังใจนะคะ ขยันปักค่ะ ขยันปรับดินด้วยนะคะ เพราะว่าแต่ละบ้านเนี่ยดินก็จะต่างกันเนาะ ใจเย็นๆ มีอะไรทักมาถามมาคุยกันได้นะคะ วิธีการปัก วิธีการปลูก วิธีการผสมดินนะคะ นี่ อันนี้เขียวเลมอนนะคะ ก็กำลังงาม นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ